แต่วันนี้แต่งตัวสวยเลยแต่งตัว
ขอบคุณนะคะ
แต่งตัวเหมือนมาเที่ยวเกาหลีเลยอะ
อ้าวอากาศดีตอนเนี้ย
ดีเฮียอะไรแหละเขาบอกวันนี้
ที่ฝุ่นบานเลย
วันนี้กลับมาร้อนแล้วไอสัตว์ล่านี่ล่าล่าสุด
อะไร
ไปงานด้วยกันมาโหแต่งตัวดันนมขึ้นมามันจะเห็นหัวนมอยู่แล้ว
ไม่ใช่แม่บอกว่าตอนแรกกับกูใส่
ยอมยับยอมยับไป
ยังไม่ได้เลย
อ่ะให้มันให้มันพูดก่อน
เลย
ให้กูอธิบายก่อนกูไปงานแล้ว
อ่า
เออเออ
กูก็ใส่ชุดตอนแรกกูก็ไม่ได้โกยมาแล้วแม่ก็บอกว่าลูกมันต้องโกยคราวนี้กูก็โกยอีเฮียนี่พูดว่าอะไรรู้ป่ะแหมพอมางานคนรวยแล้วเอาใหญ่เลยนะ
เออ
ดูมันพูดใส่กูดิแล้วทักกูตอนที่เจอกันตอนแรกไม่ไม่เป็นไรนะ
อ่าอ่าอ่า
ทักบนเวที
เออ
กูกำลังร้องเพลงเต้นๆอยู่โอ้โห
โอ้ย
แต่งมาเป็นคนรวยเลยนะ
โอ้แต่งมากะว่ากลับไปได้คอนโดเลยนะ
เอ อมันก็ต้องมีมั้งน่ะ
โอ้โห แล้วก็เอามือจับมือกูไปจับนมนั่นน่ะ
แต่ตอนนี้ไม่ใส่อะไรเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้ยไม่เอา
แต่ทำอะไรไม่ได้มั้งตอนนี้เราจะได้คนรวยเปล่า
เนี่ย แล้วเดี๋ยวเวลากูร้อยไมค์นะก็ไม่มีช่วยไม่มีอะไรกูไปกดไลค์กูต้องจีบทุกคนหรือไงกูกดไลค์สองสามรูปเองด้วยกูกดไลค์มึงทุกรูป
อ่ะเคลียร์ตรงนี้เคลียร์ตรงนี้ว่า
เคลียร์ตรงนี้ว่า
ไม่ได้จีบ
อ่า
อ่านปากกูนะครับ
ว่า
ไม่ได้จีบ
นะโอเคจบอันนี้คือเคลียร์ข่าว
นักข่าวจะได้ไม่ต้องถามกู
อ่ะวันนี้มาคุยกับใครดีวันนี้
คือขอแบบตัว top top สวยๆเรามีหลายเพศมาแล้วมีนะคนนั้นคนนี้คนนั้นมาช่วยเอาอะไรที่ให้มาในรายการแล้วกูเนี่ยเบิกบานใจบ้างเอออย่าง
อยากเบิกบาน
อย่างเมื่อก่อนตอนเอาน้องพลอย พี ที เค
อ่า
มา เอาแซมมี่มาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อย่างนั้นน่ะ
งั้นเดี๋ยวกูให้มึงหลับตาแล้วมึงขอพร
ขอพรเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาเลย
แล้วเดี๋ยวเขาเอาแบบไหนมึงบอกเลย
อยากได้นะ
เออเอาที่เจออยากเจอ
อยากได้แบบว่าจมูกดูสันเป็นคมเส้นผมเนี่ยก็ทำไฮไลท์
อ่า เออกับ
กระเป๋าก็คอกโคไดก
กางเกงแล้วก็ยีนรีวายจะเรียกลำไยคิดดูให้ดีแฮะ
็ยีรีวายฉันยังไงจะดูให้ดีคิด
เพลงอีกแล้วอ่ะแล้วไม่ตอบเพลงกันสิ
ผมชอบลูกครึ่ง
อ่า
ลูกครึ่งตัวสูงผมลอนๆผมนุ่มสลวยสวยเก๋
โอเค
ชื่อขึ้นข้างหน้าเนี่ยจอจานด้วย
เฮ้ย
จอยจอยชื่อจอย
จอยจอยเฮียอะไรนะ
ชื่อแจ่ม
อายุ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 
อายุเหรอประมาณยี่ต้นๆเยี่ยวกำลังฉุนเลย
โอ้โหชอบกินเด็กด้วย มาเลยเนี่ยมาเลยหลับตาหลับตาหลับตามาเลย
มาเลยมาเลยมาเลยได้ป่ะตาหลับตา มาเลย
สวัสดีค่ะพี่โอ
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยทางนี้ทางนี้
เฮ้ย ไปแล้ว
โอ้สวัสดีค่ะ
แล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่แหละเจสซี่
เจสซี่ หนูสวยมากเลยนะคะ
เฮ้ย สวยจนพี่ไม่คิดว่าจะโสดได้เหรอวะ จริง
ปีนี้อายุเท่าไหร่คะ
<laughs> เพิ่งยี่สิบสองค่ะ
เพิ่งยี่สิบสองเองเหรอ เออ หรือว่าเราเห็นน้องเขามานานก็รู้สึกโตกว่านี้
จากจากจาก The Face กี่ปีแล้วลูก
ครั้งแรกหนูไปตอนอายุสิบหกอะค่ะ ก็สักพักสักพักแล้วค่ะ
เฮ้ย หกปีแล้วเหรอ
สิบหกอู้สิบหกกูทำอะไรอยู่วะ
สิบหกเหรอ
เออ
มึงยังหน้าล่างๆแรกอยู่เลย
เนาะ
ทุกวันนี้มึงสวยแต่ว่าก็ยังสู้น้องเขาไม่ได้ เพราะนี่คือสวยธรรมชาติ
อันนี้สวยสวยสุดอะสุดเลยอะ
ธรรมชาติ
อันนี้ original เลย
ใช่แท้ทุกอย่าง
จริง ไม่มีแบบไม่ได้ศัลยกรรมอะไรเลยใช่ไหมคะ คือนี่คือหน้าแบบธรรมชาติหมด
ไม่ค่ะใช่
โอ้เขาเรียกว่ามีลูกเป็นทรัพย์ นี่คือแบบของจริง
แต่กูงงมากคำว่าลูกเป็นทรัพย์อะแทนที่จะ
เออ ขอบคุณครับ
มีแฟนแต่โสด
เออ โสดมานานหรือยังคะ
เพิ่งโสดนะคะเพิ่งโสด
พี่ก็ต้องยอมรับพี่เป็นคนในวงการบันเทิง พี่ก็ติดตามข่าวหนูอยู่บ้าง
ก็รู้อยู่แล้วเออ
ก็รู้มาบ้างว่า
เออ
อาบาจอมมาอ่ะเข้าใจ
ใช่
แต่ก็เพิ่งรู้ว่า อ้าว เลิกแล้วแล้วก็โสดแล้วตอนนี้กี่เดือนแล้วคะ
นั่นดิ
สองมั้งคะสองสองสามสองเดือน
สองปี อ๋อ
สอง
สองสามเดือน
สองเดือน
เดือน
ขอโทษทีครับ
สองเดือน
โอ้หมัดหมาดเลยหมัดหมาดเลย
ใช่ค่ะ
แต่เขาคบกันมาสี่ปี
โอ้ว้าว
ก็ตั้งแต่หนูเริ่ม
ประมาณสาม on on off off อะสามกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าแบบเหมือน first boyfriend หรือ first girlfriend นะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันก็จะแบบ hard to like เลิกแบบเลิกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีเรื่องแบบเราต้องแบบ hey hey นะ
มันมันเหมือนแบบเอ้ยมันผูกพัน
อ่า
มันมันก็เลยเหมือนพอพอจะเลิกแล้วแบบพอกลับมาคุยกันอ่ะเดี๋ยวคลิกกันอีกแล้ว
ค่ะ
แต่ทำไมวันนี้บอกว่า
ไม่แต่แต่มันเริ่มมาการจากเป็นเพื่อนกันก่อนหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ เป็นเพื่อนกัน
อ่ามันก็เลยมีความเป็นเพื่อนด้วยไง
อ่าทำไมอยู่ดีมันถึงแบบอ่ะเลิกขาดเลยฉันขาดแล้วไม่กลับแล้ว
เออเออ
ไม่จริงๆ หนูรู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนกันอะมันระยะยาวมากกว่า เพราะว่าสนิทกันเหมือนเพื่อนจริงๆนะคะ คือเหมือน
อืม
อืม
คุยกันได้ทุกเรื่องจริงๆ แล้วกลัวแบบสมมุติเราเป็น relationship มันจะมีการแบบทะเลาะแล้วก็จะโกรธทะเลาะแล้วก็แบบเอ้ยอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ cut that out ก็แบบ let's just be like
อ่
good friends อะไร
อ่ะแปลค่ะ
า
อย่างเงี้ย
ซันนี้
อ่ะมา
ขอขออีกทีได้ไหมลูกขออีกทีได้ไหมลูก
เดี๋ยวกูขึ้นซับตรงนี้เลย ขึ้นซับตรงนี้เลย
รู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันมันแบบ long term
อ่
อ
มากกว่า
าระยะยาว
่า
ค่ะ
อ่าถ้าเป็น
อ่า
คือตั้งแต่แรกแล้วอะรู้สึกว่าเป็นเพื่อน
long term เมื่อกี้ถ้ากูถ้ากูแปลนะ long term เมื่อกี้เรียนนาน
คืออะไร
long term เลย
<laughs> เป็นเทอมก็คือเทอม
มันเรียนแล้วก็ไม่ผ่านตัวนี้เอาลงใหม่
เออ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 
พอ summer ก็ต้องกลับมาลงอีกอะไรเงี้ย long term เรียนนาน
เอาเอาจริงนะเอาจริงนะพวกเราน่าจะตั้งใจเรียนนะ
ขอโทษทีครับ เอาจริงๆอ่ะตั้งใจเรียนแล้วไอ้เหี้ยแต่มันได้แค่นี้จริงๆแม่งเหี้ยเกิดมาโง่ไอ้เหี้ย
โอเคต่อ
ย้อนกลับมาที่หนูหน่อยหนูเป็นลูกครึ่งอะไรคะ
คุณแม่หนูเป็นไทยจีนนะคะแต่ก็ค่อนข้างไทย
โอ้
หน้าหน้าตาไทยเลยอะค่ะ
หนูไม่มีเขาของความเป็นคนไทยเลยเนอะ
เออจริงคือออกเป็นเป็นแบบฝรั่งไปเลยอ่ะ
คุณ เออคุณแม่เป็นคนไทยแล้วคุณพ่อเหรอคะ
คุณพ่อเป็นคนอังกฤษค่ะค่ะ
ใช่ไหมมีก็มีความจีนอยู่นิดนึงเออ
ค่ะเหมือนในสายเลือดจีน แต่คุณแม่ก็ไม่พูดภาษาจีน
อ่า
ก็คือโตที่เมืองไทยอะค่ะ
โอเค
อ๋อหนูเกิดหนูเกิดที่เมืองไทย
ใช่ค่ะเกิดที่เมืองไทย
แล้วก็อยู่ที่ไทยตั้งแต่เด็ก
ใช่ค่ะ
แล้วเคยไปที่ไปอยู่ที่อังกฤษไหมคะหรือว่า
ไม่เคยอยู่ค่ะ แต่จะไปเยี่ยมครอบครัวค่อนข้างบ่อย จริง ๆ หนูเป็นคนที่พูดไทยได้นะคะแบบชัดเลยแบบเข้าใจทุกอย่าง
ค่ะ
แต่บางทีหนูจะคิดภาษาอังกฤษแล้วค่อยแปลเป็นภาษาไทย
อ่
แล้วบางทีหนูแบบ
อ่า
า
พูดเร็วๆเร็วๆมันก็จะ
มันเลยจะแอบช้ากว่าคนอื่นเพราะกำลังจะพูดคนอื่นไปแล้วอย่างเงี้ยอืมเราเพิ่งนึกออก
ค่ะ
แต่นางบอกว่าอยู่ในโรงเรียนอ่ะไม่ฮอตนะเพื่อนรุมด่าไปว่า
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะมันเพื่อนลุงด่า
จริงเหรอทำไมอ่ะ
ที่โรงเรียนมันจะมีแบบเด็กนานาชาติเยอะอะค่ะแล้วพวกแบบคนต่างประเทศก็จะไม่เข้าใจว่าหนูแบบไปโพสท่าอะไรกับ
อ่า
lizard กิ้งก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือน
อือ
อี พีแรกๆ
อ๋
อ๋อที่เขาจะ
เขาก็จะแบบ
อ
ชอบให้แบบว่าต้องไปโพสต์กับตัวนั้นตัวนี้อะไร
ใช่ค่ะ
อ่าอ่า
แปลกๆ
ก็จะแบบซีนร้องไห้ซีนโดนด่าแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบทำอะไรอ่ะ <laughs> ใช่ค่ะทำอะไร
ไม่ get ไม่ get เนี่ยเหรออ่าฮะ แล้วทุกวันนี้เขายังกล้าว่าหนูอีกไหม
ไม่ได้คุยกับใครจาก high school เลยอะค่ะไม่ได้ไม่ได้ติดต่อ
เหรอ
คือจบมาก็ไม่ติดต่อเพื่อนที่
ใครเลย
high school เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะมีแบบคนสองคนที่ยังอยู่เมืองไทยแต่ก็ไม่
อื
ไม่ค่อย
โอ้เป็นกูทุกวันนี้กูจะกลับไปเลยฟาดเลยเป็นไง
มฝรั่งเขาอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ
พูดภาษาอังกฤษด้วย
โอ้กิกานะ ลิซ่าลิซ่าโรนัลโด what เนี่ยแบบใช่ปะ
เออเออเออ
แล้วไง
แต่นางบอกว่าอยู่ในโรงเรียนนางไม่สวยเลยนาง
เออ
ไม่จริงอ่ะไม่จริง
ไม่ popular
เพราะว่าอะไรอ่ะ
หรอทำไมอ่ะ
ทำไมไม่ popular
จริงนะคะ ที่โรงเรียนจะเหมือนปกติไม่ไม่ค่อยแต่งหน้าใส่แว่นตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่กูกำลังคิดหน้าเขาตอนตอนหน้าโล้นอ่ะก็ยังสวยอยู่นะเพราะว่าโครงหน้าเขาแบบมันมันชัดไปหมดอ่ะแล้วมีคนมาจีบไหมครับตอนที่เรียนที่
ต่อให้เขาใส่แว่นตา โอ้ เรียนอยู่
high school อย่างเงี้ย
ไม่นะคะ จะมีแต่เพื่อนๆมากกว่าเพื่อนๆที่แบบสนิทอาจจะเป็นผู้ชายบ้างแต่ก็ไม่มีใครมาจีบนะคะ
แล้วคนที่บอกว่าเพิ่งเลิกไปเนี่ยอยู่ดีๆมันไปคลิกไปแบบไปจีบไปคุยกันได้ยังไง
เหมือนรู้จักทางเพื่อนมากกว่าเพื่อนๆคือรู้จักกันอยู่แล้วอะค่ะ
อือหือ
แล้วก็เหมือนไปเจอกัน
อือหือ
เหมือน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 ก็กลายเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะ
ก็เลยได้คุยกัน
ค่ะเป็นเพื่อนกัน
ตอนแรกแต่ทำไมอยู่ดีว่าโอเคเราคบกันเถอะ
จริงๆ หนูคิดว่าไม่มีใครขอด้วยซ้ำว่าแบบเป็นแฟนไม่มีมันแค่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะ
อ่า
อืม
ถ้าคนใกล้ชิดหนูหรือแบบพวกเราตอนนั้นก็จะรู้ว่าแบบเป็นเพื่อนกันเลยอะค่ะเหมือนเล่นอะไรด้วยกันทำอะไรด้วยกันฮ่าๆมันจะไม่ได้แบบสวีทแบบ
อืม อ่า
อย่างเงี้ย
อ่าเข้าใจเข้าใจ
คือตอนนี้หนูสวยมากสวยจนพี่แบบไอ้ที่คนอะไรวะสวยยันผมอะอะ
สวยจริงไอ้นี่สวยจริงเห็นในโซเชียลอะไรก็เอาสวยแล้วพอมาเจอตัวจริงอ่ะ
มึงดูดิ เออ สวยเข้าไปอีกอะสวยยันผมหนูเอาจริงๆนะมีเคล็ดลับไหม
สวยเข้าไปอีก เข่าเลยเหรอ
โอ้ มึงอย่าไปรอสิ
เข่าเลยเหรอ
Straight to the point.
หน้ากูหมอได้แต่ว่าผมกูไม่รู้ไงไงเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมึงป้อนมาอะไรของมึงวะเนี่ยโอ้ย
โทษทีโทษทีลูกค้าลูกค้ามาเลยค่ะต่อเลยค่ะยังไงคะเนี่ย
โอเคค่ะ
แนะนำหน่อยลุงแนะนำหน่อย
ได้ค่ะ มันจะมีสอง product ค่ะ
แล้วถ้าไม่มีผมใช้ได้ไหมครับ
โอ้ได้
ไม่
โอ้ย
เจสซี่เจสซี่อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยดีมากเลยอะ
พี่อยากรู้เพราะว่าพี่น่ะผมเส้นเล็กมากแล้วบางทีก็ชอบม้วนผมแล้วมันคลายเร็วมากหนูมีวิธีไหม
เออ เอาเหรอ
ค่ะ คือจริงๆ หนูใช้อันนี้นะคะ คือ Tresemme Wavy Curl Lock
อ่า
ค่ะ
เพราะว่าหนู
ขอทีได้ไหมฮะขอที
Tresemme Wavy Curl Lock
โอ้ยมันแบบ
ไอ้เชี่ยเวลาได้ยิน สำเนียงอย่างเงี้ยแม่รู้สึกว่า
น่ารักอ่ะ
นี่ถูกต้อง
ค่ะ คือมันมีทั้งแชมพูครีมนวดแล้วก็อันนี้นะคะ มันเหมือนเป็นมูสครีม
อ๋อ
แชมพูครีมนวดอ่านี่ใช่ไหมอันนี้แชมพูนี่ครีมนวด
ครีมนวด
ค่ะ
อ่า
อ่า
และอันนี้ก็เป็นมูสครีม
อ่า
ค่ะ คือจริงๆ หนูเป็นคนผมตรง แล้วก็หนูไม่ได้เป็นคนดัดผม
อ่า
แต่อันนี้คือคนดัดผมก็ใช้ได้
คือไม่ดัดถาวรก็ใช้ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่
คือวิธีใช้คือฉีดฉีดไปที่ผมแล้วก็
โอ้เว้ย
ค่ะ คือทาแล้วก็ม้วนผมได้มันจะแบบไม่ทำร้ายผม
ม้วนอย่างเงี้ย อ่า
แล้วก็อยู่ได้นานทั้งวัน
อ่า
เหมือนแบบออกจากซาลอนใหม่ๆ
อ่า
โอ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
้
อ๋อโอเค
เวลาเจสซี่เขาเดินอย่างเงี้ยมันก็จะดูเหมือนนางแบบตลอด
มันเด้ง
มันก็เด้ง
เวลา
มันเด้งมันเด้ง
เด้งมันก็เด้งขึ้นมึงเห็นป่ะเคยเห็นป่ะที่ผมแบบวึมวึมขึ้นอย่างเงี้ยคือมันเป็นลอนแล้วมันเป็นลอนชาร์จพี่อยากรู้ว่าเป็นเนื้อยังไงเป็นแบบเป็นมูสเหรอ
เออ
อ่ะ
เดี๋ยวหนูลองลองทำให้ดู
คะหรือเป็น โอเค
อ่ะ
นี่นะคะ มันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
อ๋อ แล้วก็บางๆแล้วก็เหมือนแบบเราลูบผมไป
ใช้ไปกับผม
ใช่ค่ะ มันจะทำให้ curl แบบดูธรรมชาติ มันจะไม่ล็อก มันจะไม่ stiff
มันเป็นแบบมูสครีม
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
อ่า
เป็น mousse cream Tresemme Wavy Curl Lock
ค่ะ นี่
มีอันนี้เลยนะคะ
ตัวนี้เหรอคะ
อ่า
ค่ะ มันจะเป็นแบบแบบสำหรับคนผมตรง แต่มันจะไม่ตรงแบบแบนแบบที่แบบเอ๊ะมันจะแบบแบนแบบมี
อ่า
volume ดู healthy อะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยมีมี
มีวมี
ค่ะ
volume
มี volume
ชอบชอบชอบ volume volume
มีมี volume ว้าวและอันนี้คือ
อันนี้คือ volume straight lock สำหรับคน ผม
volume straight lock oh my
ต รง ค่ะ
สำหรับผมตรง
ค่ะ มันจะตรงแต่ไม่แบน แล้วก็ล็อกผมให้ตรงแม้ว่าเราจะออกไปข้างนอกเพราะเราอยู่เมืองไทย
อ่า
เออ
อากาศแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหงื่อใช่ไหม
คือซึ่งอันนี้ก็มีทั้งแชมพูแล้วก็ครีมนวด
ใช่ ใช่ค่ะจะมีแบบเซ็ต
แล้วก็อันนี้เป็นสเปรย์
ใช่ค่ะ
สมมติพี่จะออกจากบ้านพี่ฉีดได้เลย
ได้เลยค่ะ ทั้งก่อนทั้งหลัง
ถ้าแบบ
อ่ะแล้วถ้าอยากได้เขาขายที่ไหนบ้างครับ
คือเซ็ตสีชมพูนะคะ จะซื้อได้ที่วัตสันอย่างเดียวแต่ว่าสำหรับเซ็ตสีฟ้าก็คือวัตสันท็อปส์แล้วก็อื่นๆ
ค่ะ อืม
อ่
อ่าซุปเปอร์มาร์เก็ต
มีขายทั่วไป
า
อื่นๆก็
ใช่
ซูเปอร์มาร์เก็ต
มีโอ
ค่ะใช่
ทั่วไป
เค
ราคาถ้าหนูจำไม่ผิดนะคะครีมนวดกับครีมสระผมคือ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับสเปรย์แล้วก็มูสคือ สองร้อยยี่สิบเก้า บาท
คือจะบอกว่า
ราคาน่าครบนะ
ซื้อติดบ้านไว้เลยเ
ใช่ค่ะ
อืม
พราะว่าคือคนเราอ่ะเปลี่ยนทรงผมเดี๋ยวเดี๋ยวม้วนมั่งเดี๋ยวผมตรงมั่งแล้วก็ที่สำคัญคือมันบำรุงผมด้วยเออนะคะไม่แตกง่ายด้วย
อ่ะ
เอาสเปคก่อนนะ
สเปคก่อนสเปคก่อนคือพี่อยากรู้มากสำหรับพี่มองหนูเนี่ยพี่รู้สึกว่าหนูคือ
perfect
คือยากเลย
อืม
ยากเลยฉะนั้นเนี่ยคนที่เขาจะเข้ามาจีบหนูเนี่ยต้องเป็นยังไง
จริงๆ หนูไม่มีสเปคเลย แต่หนูชอบความเป็นเพื่อนแล้วจริงๆ
อ่า
ตอนนี้หนูก็ไม่ได้อยากหาใครด้วย หนูรู้ว่าแบบหนูหนูไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะคะถ้าใคร
เหงาไหม
อ่า
อยากพิมพ์มาก็ได้
เหงาไหมเหงาไหม
หนูเหงาบ้าง แต่ว่าคือหนูว่าหนูต้องรู้จักตัวเองมากขึ้นกว่านี้ก่อน
อืม
เหมือนตอนผู้จัดการหรือคุณแม่ถามแบบชอบทำอะไรแบบชอบกินอะไร บางทีหนูก็แบบไม่รู้ไม่รู้ คือหนูยังไม่รู้ว่าตัวตนหนูจริง ๆเป็นอะไรหรือหนูรักตัวเองใน
อ่าโอเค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 
ที่ที่หนูเป็นหรือเปล่าแต่หนูต้องแบบอยู่กับตัวเองก่อนสักพัก
อ่าอ่าอ่า
คือเหมือน
ดีไปไหม
ไม่
ไม่ไม่
หนู
ไม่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 
ไม่ไม่
เห็นทุกคนตลกแล้วหนู
ไม่นี่
เข้าใจ
แบบ
เป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ดีเลยเป็นเรื่องที่ดี
เลย
นางอยากได้ทนาย
ไม่ หนูไม่ได้บอกว่าหนูอยากได้ทนาย หนูแค่บอกสมมติในอนาคต หนูแค่เพ้อไปแล้วว่าหนูจะอยู่แบบนิวยอร์ก
อ่า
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 แล้วก็แบบแบบชอบดูหนังเหมือนเรื่องแบบ Sex and the City อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบ
อ่า
อ่า
จะมีผู้หญิงที่แบบเออเราแต่งตัวดีเรามีงานของเรา แล้วเราก็แบบ
working woman หน่อยเดินอ่าสับสับหน่อย
ใช่แบบเป็น boss
อืม
แล้วก็เราก็มีแฟนที่แบบเขาก็ทำงานของเขาแล้วก็แบบ power couple อะไรอย่างเงี้ย
อ่
อ่า
แต่จริงๆ หนูไม่ได้แบบฉันจะต้องเป็นแฟนกับทนายนะอะไรอย่างเงี้ย แต่หนูชอบคนที่มี
อืม
passion หมายถึงแบบ
อือหือ
เออคนนี้ไม่มี passion
รู้ว่าตัวเองต้องอ๋อเหรอโอเค
โอ้ยแต่มันเข้าทุกดอกเลยวะ
ไอ้สัส กูทำพิธีคาราคาซังตัวเองไอ้เหี้ย
ฆ่ากู คีรี
โทษทีโทษที
ชอบคนที่แบบ I ทำอันนี้เพราะอันนี้นะไม่ใช่แค่วันๆแบบ เออ ตื่นมาก็อารมณ์เสียต้องทำมันนู้นคือแบบ no I อยากทำอันนี้
อ่า
I อยากไปออกกำลังกาย I อันเนี้ยมันเหมือน positive ชอบคนที่แบบมีเป้า
อ่
อืมอืม
หมายแล้วแต่สนุ
า
อืม
กได้ด้วยนะคะหรือแบบชิลๆปัญญาอ่อนกันได้
อืม
ไทยหรือชอบลูกครึ่ง
คือไทยก็ได้นะคะ แต่ขอให้พูดภาษาอังกฤษหรือเข้าใจความคิดหนูหน่อย เพราะจริงๆ หนูคิดไม่ได้ฝรั่งจ๋าแต่ก็ไม่ได้ไทยเหมือนกัน หนูจะมีสองแบบ แต่ถ้าหนูคิดอย่างเงี้ย
อืม
แล้วคนสมมุตินะคะเป็นคนไทยแบบ no you ผิด you ผิดก็ไม่ได้ละ
อ่
อืม
อา
า
อืม
จจะต้อง open minded
ใจกว้างที่จะเข้าใจความคิดของคนอื่นเออเพราะเราก็อาจจะมีมุมของเราเขาก็อาจจะมีมุมของเขาซึ่งมันต้องแชร์กัน
ค่ะ
ขี้หึงได้ไหม
หึงได้แต่ว่าอย่ามากงั้นจะอึดอัดนะคะ
ต้องมีเหตุผล
ใช่ค่ะ
ลักษณะหน้าตาล่ะมีไหมที่ชอบ
ไม่รู้นะแต่หนูชอบคนหน้าตาดีนิดนึงอะวิวะ
คือมองโดยรวมแล้วโอเคแหละ
ใช่ค่ะ
อ่ะส่วนสูงล่ะชอบแบบต้องสูงเท่ากันไหมเตี้ยกว่าโอเคไหม
อืม
หนูสูงเท่าไหร่หนูสูงเท่าไหร่
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่แต่หนูว่าต้องดูที่นิสัยด้วยอะบางทีแบบคนไม่หล่อแต่ว่านิสัยดีหรือมันหล่อขึ้นมาเองหรือบางทีคนหล่อมากๆแต่คือแบบ
อ่า
you พูดอะไรอะ you ไม่
เออเขาเออ
make sense เลยอะ
เออแล้วอายุล่ะจะต้องโตกว่าหนูไหมหรือว่าเท่ากันก็ได้
เออเออ
จริงๆได้หมดนะคะแต่หนูก็มีสองมุมคือหนูความคิดเด็กมากๆแต่บางมุมหนูก็จะความคิดผู้ใหญ่มากๆหนูเป็นคนที่ยากเหมือนกันนะหนูหนูฟังตัวเองที่หนูพูดมาหนูก็
อาจจะอาจจะ ไม่แต่อาจจะหนูหนูอาจจะชอบคนที่แก่กว่าไหมจะได้แบบปรึกษาได้คุยได้อะไรอย่างงี้ไหม
อะไรอะ ไม่จำเป็นนะคะเพราะว่าหนูก็มีคนรอบข้างที่แบบคุณพ่อคุณแม่ผู้จัดการที่หนูสามารถปรึกษาเรื่องจริงจังได้
อ่า
อืมอืมอืม
อ่าอ่าอ่าโอเคอ่ะมาถึงข้อดีข้อเสียหน่อยข้อเสียเป็นคนอารมณ์ร้อนไหมครับ
อารมณ์ร้อน
<laughs> เพราะดูจากลักษณะแล้วดูอารมณ์ร้อนแบบดูแบบ
เป็นคนอารมณ์ร้อนหรืออารมณ์จะเปลี่ยนไปเยอะสมมติหนูเจออะไรที่หนูแบบหนูก็จะแบบอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่า
อะไรอีกลูกมีอะไรอีก
บางทีหนูจะคิดมากค่ะเหมือนก่อนนอนหนูจะนอยๆแล้วจะเริ่มคิดมากหนูต้องการคนที่แบบ
อ่า
hey it's okay it's gonna be okay
ก่อนนอนทุกวันอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่จำเป็นต้องทุกวันหรือตลอดแต่
หรือไปเจอเรื่องอะไรมาอะไรอย่างนี้
ไม่คือหนูเป็นคนคิดมากในทุกอย่างที่หนูทำ
ขี้น้อยใจไหม
น้อยใจค่ะขี้น้อยใจมากๆเหมือนไม่มั่นใจเลยแต่ทุกคนบอก
ใช่ไหมเพราะเพราะดูลักษณะ
อืม
นี่มั่นใจแต่จริงๆคือแบบ no
เดี๋ยวก่อนไม่มั่นใจกับขี้น้อยใจคนละเรื่องนะไม่มั่นใจหมายถึงว่าหนูแสดงออกให้คนอื่นเห็นว่าจริงๆแล้วหนูเป็นนางแบบหนูนั่นหนูนี่ดูมั่นใจแต่ลึกๆแล้วข้างในเป็นคนไม่มั่นใจถูกไหม
อืม
ค่ะ
อ่าโอเคโอเคโอเคเข้าใจอันนี้เข้าใจได้
ขี้หึงไหม
หนูว่าหนูหึงนะคะแต่ว่าจะปล่อยอะสมมติหนูจะหึงมากๆมากๆแต่หลังๆคือแบบ it's okay ถ้า you เลือกจะทำ you ก็ทำไปในเมื่อ you เลือกแล้วแต่หนูก็เสียใจอยู่นะแต่ก็ก็หึงแหละก็หึง
อ่า เดี๋ยวก่อนแต่หึงหึงแบบมีเหตุผลหรือเปล่า
หนูว่าหนูมีเหตุผลนะคะแต่หนูก็พยายามจะ
อ่า
อืม
ปรับตัวหมายถึงคือ relationship แรกหนูก็กำลังเรียนรู้ว่า relationship คืออะไรอะ
อ่า
คือหนูไม่รู้ว่าการเป็นแฟนมันต้องทำตัวยังไง
อืม อืม
คือต้องคุยตลอดต้อง protect ตลอดต้องถามว่าอยู่ไหนตลอดหรือมันไม่ต้องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็พอจะรู้มากขึ้น
อ๋อคือเขามี
แต่ตอนนั้น
อ๋อ
แฟนมาหนึ่ง
หนูไม่หนู
อย่างนี้มัน
คนไง
ไม่รู้อะว่าต้องทำยังไงอะ
มันมันมันแล้วแต่คนนะลูกมันนี่มันแล้วแต่คนสมมติหนูไปเจอบางคนเขาอาจจะไม่ต้องถามตลอดก็ได้
ใช่ อืม
บางบางคนอาจจะแบบไม่ชอบอย่ามาถามตลอดแต่บางคนก็คือไปไหนวะห้า
ค่ะค่ะ
เออ
นาทีก็ถามแล้วไปไหนวะอะไรเงี้ยเออมันก็จะแล้วแต่คนมันอาจจะต้องเรียนรู้ไปทีละคน
อืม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 
แต่ข้อดีก็คือสวย
อ่ะข้อดีสวย
มองปลัดเดียวก็อืมนี่เลย
สวยแล้วก็ดูมีความคิดอะ
เขาเรียกว่าอะไรว่ารับผิดชอบงานรับผิดชอบตัวเองคือด้วยความที่เขาทำงานตั้งแต่อายุยังน้อยพี่ว่ามันความคิดหนูมันก็เลยดูโตกว่าคนวัยเดียวกันไปแล้วอะไรอย่าง
เด็กๆอะ อืม
เขา
เงี้ย
อืม
บอกเขาเป็นคนโรแมนติก
อ๋อหนูเป็นคนโรแมนติกเหรอยังไงครับขึ้นรถแล้วก็หยิบเทียนขึ้นมาจุดเทียนแล้วก็เธอ เราขับรถใต้แสงเทียนกันเถอะ
<laughs>
อย่าเปิดแอร์แรงนะเทียนดับ
คือยังไง
ไม่หนูว่าหนูเป็นคน caring มันหนู
อ่าแน่นอนว่าคน
อ่าฮะ
จะ
ขี้น้อยใจจะเป็นคน caring คนอื่น
หนูจะสังเกตว่าแบบ
อ่า
you เศร้าอยู่ you เครียด you หิวอะไรเงี้ยหนูจะรู้
เป็นคนช่างสังเกต
อืม
ใช่ค่ะชอบชอบเอาใจคน
ชอบใส่ใส่ใจคนอื่นเป็นคนใส่ใจคนอื่น
เนี่ย
skinship ไหมแบบชอบอยู่ใกล้ๆชอบ เวลามีแฟนอะไรอย่างเงี้ย
จะไม่ค่อยแบบอย่างเงี้ยไม่ค่อย
อ่า
อ่า
แต่ว่าด้วย relationship ที่ผ่านมาคือเป็นเพื่อนมันชิล
อ่
อ่า
like you chill I chill อะไร
า
ยังไม่เจอคนที่จะ ได้อะไรอย่างงี้
อ่า
ไม่ก็มีบ้างไม่ใช่หนูแข็งแบบอย่างนี้ตลอด
อ่ะ อ่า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 
อ่าอ่ารักครอบครัวรัก
แฟน
อ่ารักครอบครัว
ครอบครัวน้องดูรักครอบครัว
ติดบ้าน
ติดบ้าน
เขาไม่ออกไปเที่ยวไหนเลย
โอ้โชคดีน้องโชคดีติดบ้านอันนี้บ้านติดแบงค์ยังไม่หมดเลยใช่ไม่ติด
ว่าหนูก็ติดแบงค์เหมือนกัน
ว้าย
ใช่
พี่ไม่เป็นไร
ว้ายว้าย ไปไปด้วยกันเนี่ยไปด้วยกัน
หางานเพิ่มแล้ว
ไม่หนูเพิ่งติดบ้านหลังๆค่ะ
เหี้ย
อ่า
เพิ่งเพิ่งชอบ
อ๋อ
ความสวยเป็นภัยเหมือนกันนะ
ทำไมความสวยเป็นภัยเหรอ
ยังไง
นี่ไงไปงานแต่งไงมีแต่คนหมั่นไส้
จริงเหรอ
คืออะไรอ่ะ
ไม่คือหนูรู้สึกว่าด้วยด้วย outer appearance หนู คือบางทีก็เซ็กซี่หน้านิ่ง
อ่า
อืม
อ่า
ๆดูโตๆหน่อย
อืม
บางทีคนเข้าใจผิดไปถึงแบบอืม you เป็นอย่างนู้นอย่างนี้แต่จริงๆคือแบบหนูไม่ได้คิดอะไรเลยด้วยซ้ำ
คือเดินเข้าไปในงานแต่งคือคนมองทั้งงาน
แต่พูดอย่างนี้หนูก็ไม่อยากแบบเออไอ้สวยที่สุดไม่ใช่อย่างนั้นแต่หนูแค่รู้สึกว่า
อ่าอ่าอ่าเข้าใจ
หนูสวยที่สุดถูกต้องหนูพูดหนูพูดถูกแล้วหนูพูดถูกแล้วเป็นเป็นพี่พี่เป็นพี่สมมติพี่เป็นเจ้าสาวนะพี่ใส่ชุดพี่คิดว่าพี่สวยที่สุดในงานแล้วอะแต่แบบมาเจอหน้าหนูอะคือ
หนูไม่ชอบตอนคนมอง ให้มันแบบ uncomfortable อ่ะ
แล้วแล้วคิดดูอ่ะ
ต่อให้หนูเจอสีอะไรกูก็งงเหมือนกันนะ
แล้วคิดไม่ได้คิดดูจังหวะแบบจะเดินเข้ามาถ่ายรูปเจ้าสาวเนี่ยเจ้าสาวคิดไงอีดอกอย่าเดินมาอย่าเดินมา อย่าเดินมาอย่า
ไม่ใช่อย่างนั้นแค่แบบ
อย่าเดินมาไปแต่ก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าหนูสวยไงเวลาเดินเข้าไปก็คนก็ต้องให้ความสนใจ
ใช่ ไม่หรอกแต่ว่าเขาเขาอยากจะบอกทุกคนว่าเขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้น
อ่า
คืออยากจะบอกจริงๆชิลมากๆแล้วก็ไม่ perfect เลยเหมือนชีวิตจะดีแล้วเหมือนจะมีทุกอย่างจะ
อ่าฮะ
happy จะอะไรอย่างเงี้ยแต่กำลังเรียนรู้อยู่ทุกวันให้โอกาสกันหน่อยเหมือน
อืม
อย่าเพิ่งมองว่าแบบโตแล้วเอ้ยอย่างเงี้ย like หนูก็แบบ
อืม ให้ อ่าให้โอกาสกันได้เรียนรู้หน่อยอืม
เออ
อ่ะ
เออ
หนู hang out ที่ไหนบ้างคะ
ที่บ้านค่ะตอนนี้
ที่บ้าน
ที่บ้าน
ตรงนี้ค่ะ
ใส่ชุดนอนอยู่บ้านค่ะ
เก๋เลย
Stay home ค่ะ
Grocery ค่ะ
เหรอคะ
ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ
อะไรนะอ่ะเอาซูเปอร์มาร์เก็ต
อยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตทั้งวันเลยเหรอคะ
ไม่ไม่ หนูชอบเดินแบบ J Avenue
อ่า
เพราะชอบแบบมันจะมีทั้งอาหารแล้วก็มีทั้ง common แถวที่ชิล
อ่าฮะ
อ่า
แล้วก็หนูชอบซื้ออาหารนะคะ
ซื้อขนมอะไรอย่างงี้
คือเดี๋ยวก่อนซื้ออาหารที่เราชอบกิน
ใช่แบบ
เออเออ
ถูกไหม
อะโวคาโดก็ต้องเลือกถ้าแบบคุณแม่ไปซื้อแบบหนูจะแบบไม่ได้แบบนี้หรือแบบ
อ่า
อืม
ขนมที่หนูต้องการหนูก็ต้องไปเลือกเอง
<laughs> เฮ้ยดีนะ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 เออน่ารักดีแล้วกลาง
อ่าชอบซื้อของเข้าบ้าน
แต่ไม่ชอบออกนาน
คืนกลางคืนยังเที่ยวอยู่ไหมบ้าง
ไม่ค่อยแล้วค่ะก็คือบ้างแต่จะเป็นอารมณ์แบบบาร์มากกว่าชิลๆ
ร้านอะไรเอ่ย
จริงๆไปกับพี่มิวบ่อยที่ไปร้านไหน
ทองหล่อตึกเออะไร
อ่าตึกได้ทองหล่อโอเค
ตึกเอทองหล่ออะไรแบบนั้นอ่ะก็ไปได้
แถวแถวทองหล่อใช่
นั่งชิลใช้เป็นร้านนั่งชิลไม่เต้นแล้วเต้นไหม
ก่อนหน้านี้ค่ะ บ้าง แต่ตอนนี้แบบเหนื่อย
นางบอกว่าถ้าเกิดเข้ามาจีบนางนางชอบ feel แบบนั่งคุยมาเจอแล้วทักแล้วก็นั่งคุยกัน
อ่า
อ๋ออ่ะแล้วถ้าสมมติว่าคนแบบ direct ไอ จี มาหนูตอบไหม
ไม่ชอบ
เออ
ไม่ชอบใช่ไหมต้องมาเจอเลย
ไม่ชอบ
ใช่ค่ะ
กูมองว่าถ้าจะจีบเขาต้องเข้าด้วยความเป็นเพื่อนก่อน
ใช่เพื่อนของเพื่อนเออเออ
อาจจะรู้จักคนนั้นคนนี้แล้วให้ให้แนะนำกันว่าอ่าชอบนะอะไรอย่างนี้ลองนัดมาเจอกันมาคุยกันอะไรอย่างนี้
อืมอืม อืม ก็ช่วงนี้ก็เจอได้ที่เจเวนิว
อ่า
ร้านนั่งชิลบางร้านเออซูเปอร์มาร์เก็ต
ซูเปอร์มาร์เก็ต มึงไปไถรอเลยมึงไถรอเลยมึงไถรอ
วันวันไม่ต้องทำอะไรเลยเดินดูแต่แต่แผนกอะโวคาโดอะไรเงี้ย
เออแล้วมึงไป ไปแล้วมึงไปที่ shelf อะโวคาโดแล้วมึงไปจอดตรงนั้นรอแล้วมึงก็เลือกรอเขาเห็นน้องเข้ามาแล้วมึงแนะนำเขามึงไปศึกษาเรื่องอะโวคาโดมาว่าพันธุ์ไหนประเทศไหนดี
เออ
จังหวัดไหนแล้วมึงมึงสอนวิธีการมึงจะได้มีเรื่องคุยกับเขา
เออเออ เอา กูจะบอกว่าคนเราอยากมีความรักอยากมีความรักที่ดีก็ต้องพยายามนะมึงเอ่อไม่ได้มึงนอนรอไอ้เหี้ยไม่ก็ไม่มีใครมานะ
ใช ใช่
เออเฮ้ยแต่วันนี้ขอบคุณน้องมากๆเพราะว่าจริงๆแล้วอะน้องไม่ค่อยไม่ค่อยได้เปิดเผยเรื่องความรักเท่าไหร่เรื่องส่วนตัวเท่าไหร่
ขอบคุณนะคะ สนุกมาก ไม่อย่างน้องอ่ะอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่าเราก็พยายามอธิบายให้ในมุมน้องเขาว่าเอ้ย
เออ ใช่
น้องพูดไม่ค่อยเก่งแต่ทำไม
รักหมดใจ
นะ
อะไรวะเนี่ย
อันนี้พูดไม่ค่อยเก่งนะ
ครับ
อย่างไวนะ
โอ้ยน้องน้องแบบ
ไม่มันตลกนะมันตลกมันตลก
ถ้ารู้ใช่ถ้ารู้ถ้ารู้ว่าชอบบันน้องชอบ
มัน แล้วน้องแบบน้องปลอบใจอะน้องปลอบใจแต่มันตลกนะ
น้อง ตลกนะ
แต่มันตลกนะแต่มึงตลกนะ
น้องชอบ น้องชอบแล้วตาน้องก็จริงใจอีกเอออ่ะวันนี้ขอบคุณน้องด้วยขอบคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
นะคะขอบคุณนะคะและที่สำคัญขอบคุณทริสเม่
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
นะ
ด้วย
เทรซเม่
น้ำเสียงมันไม่ได้
เออ
เข้า
ขอบคุณ
ขอบคุณ TRESemmé นะคะ
เออ
ขอบคุณสถานที่ด้วย
เอมมี่พระรามเก้าซอยสี่สิบเก้านะคะอื่
แอมมี่ อาอุ้ยร้านน่ารักมากนะ
ม ใช่
ร้านเหมาะกับการมากินข้าวและถ่ายรูปมากๆบอกเลยสายคาเฟ่ที่อยากผู้หญิงถ่ายถ่ายรูปสวยๆนะ
ถูกต้อง อ่า
ที่นี่
เช็คอินลงรูป
เหมาะไปเจอกัน อี พี หน้าครับบ๊ายบายทุกคนปูนปูนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
จีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นค่ะ